คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งครับเขาออกลาดตระเวนบริเวณถนนสีเพนซึ่งเป็นถนนเลียบแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วครับ เมื่อไปถึงบริเวณบ้านทับเสรีตำบลทับเสด็จเนี่ยนะครับก็พบบุคคลต้องสงสัยจำนวนห้าคนครับขับขี่รถจักรยานยนต์จำนวนห้าคันวิ่งข้ามถนนสีเพนและเลาะไปตามไร่มันสำปะหลังซึ่งกำลังปลูกใหม่โดยจะมุ่งหน้าสู่ชายแดนกัมพูชา เจ้าหน้าที่ครับก็เลยออกไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดนะครับจนทำให้คนขับรถจักรยานยนต์ทั้งห้าคนเนี่ยจอดรถทิ้งไว้ในไร่มันห่างจากชายแดนประมาณสี่ร้อยเมตรจากนั้นคนขับรถจักรยานยนต์ทั้งห้าคนก็วิ่งเข้าไปในป่าเจ้าหน้าที่ก็ไล่ติดตามไปนะครับแต่ว่าไม่พบตัวครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะข้ามชายแดนไปฝั่งประเทศกัมพูชาแล้วจากนั้นเจ้าหน้าที่ครับเข้าทำการตรวจสอบจักรยานยนต์ทั้งห้าคันนะครับและก็ตรวจยึดมาทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ซึ่งจากการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีทั้งรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น Scoopy i สีขาวสีชมพูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ รุ่น Scoopy i นะครับสีเทาสีเหลือง แล้วก็มีคันที่สามเนี่ยนะครับก็เป็น Scoopy i เหมือนกันแต่เป็นสีแดงคันที่สี่ก็จะเป็น Honda รุ่น Scoopy i เหมือนกันแต่เป็นสีชมพูแดง หมายเลขทะเบียนแผ่นป้ายก็จะเป็นหนึ่งขอขอเจ็ดสี่หนึ่งหกนะครับและคันที่ห้าก็เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่น Scoopy i เหมือนกันแต่เป็นสีชมพูสีเทา หมายเลขทะเบียนคือสองขอไข่กอไก่สี่เก้าหนึ่งสามครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถจักรยานยนต์ทั้งหมดส่งให้กับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่สิบสองดำเนินการต่อไปแม่จะสังเกตว่ารถสกูปปี้ไอเนี่ยหลายคันเลยนะครับ